เปิดคลิปมามื้อนี้ก็อยู่ครัวชลบุรีแล้วค่ะ ที่จริงแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดองไว้ตั้งแต่ก่อนเมือบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กลับบ้านรอบนี้ก็ฟ้าวตัดคลิปลงเลยค่ะ เพราะว่าคึดฮอดบ้านหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็น่าจะเป็นวันหยุดตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วพุ้นค่ะ ช่วงนี้ก็อย่างว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็สิหยุดทุกศุกร์กันเลยค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ท่าคุณสาคือเก่าหั่นล่ะค่ะ เมนูของเฮามื้อนี้สิริก็สิเฮ็ดแกงเผ็ดซี่โครงหมูเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันดับแรกสิริก็สิเอาซี่โครงมาล้างกันซะก่อน หลังจากนั้นก็สิเตรียมเครื่องต่างๆ ไว้ใส่แกงเผ็ดของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอแต่น้ำเริ่มเดือดดีแล้ว สิริก็สิเอาซี่โครงลงไปเลยค่ะ ต้มไว้จนกว่าซี่โครงของเฮาสิเปื่อยดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่หมูของเฮาเริ่มสุกเปื่อยดี สิริก็สิใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงมื้อนี้ก็สิเป็นพริกแกงปักษ์ใต้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นสิริก็สิใส่กะทิลงไปนำค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกซอยแล้วก็ใบบักกูดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิริก็สิปรุงรสด้วยผงนัว รสดี น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คนโคเลไปมาถิ่มไว้จักหน่อย แค่ส่ำนี้ แกงเผ็ดซี่โครงหมูของเฮาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้สิริก็สิเจียวไข่สองหน่วยนำค่ะ เอาไว้กินแก้เผ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพริกแกงสูตรนี้ก็เผ็ดบักคักเลยค่ะ หน้าตาไข่เจียวของเฮาก็ออกมาแบบนี้อีกแล้วค่ะ เจียวยามใดก็บ่งามยามนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ และแล้วคุณสาของเฮาก็ได้เวลาเลิกงานกันแล้วค่ะ มาฮอดอันดับแรกก็ต้องเอิดเบิ่งพาข้าวก่อนค่ะ บาดนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ให้แต่ว่าเฮ็ดหยังให้กินก็ยกนิ้วซุอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แกงเผ็ดซี่โครงหมูกินคู่กับไข่เจียวก็แซ่บบักคักเลยค่ะ บาดนี้ก็มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งแต่คุณสาของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้สิริสวัสดีจ้า